ดีค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ โอมาเที่ยวเยาวราชค่ะ แล้วเวลามาเยาวราชนะคะ โอชอบมาที่ถนนแปลงนาม เพื่อมาร้านนี้เลย บูรพารังนกนะ ร้านบูรพารังนกเนี่ยเป็นร้านโปรดร้านหนึ่งเลยนะคะ ที่เวลามาเยาวราชจะต้องมาแวะ กินหูฉลามและรังนกค่ะ ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ทำไมโอถึงชอบร้านนี้ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามั่นใจว่ารังนกที่เรากินน่ะเป็นรังนกแท้ นะ แล้วร้านก็สะอาดนะ สะอาดมาก บรรยากาศก็ดีเลิศค่ะ เวลาเราเข้าไปในร้านเนี่ย เขาจะเสิร์ฟน้ำเราทันที น้ำเก๊กฮวย น้ำหล่อฮั่งก้วย เลือกได้เลย จะเป็นร้อนหรือเย็นนะคะ ในส่วนของหูฉลามเนี่ยก็เลือกได้ตามราคาและก็คุณภาพนะ ก็คือมีให้เลือกหลายราคา หลากหลายคุณภาพกันไป นี่นะคะ เขาก็จะทำด้านหน้าให้เราเห็นเลยสะอาดจริงๆค่ะ ร้านนี้สะอาดนะ แล้วก็นี่รังนกนะ เขาก็จะมาให้เราเลือกที่โต๊ะเลยว่าจะเอาราคาเท่าไหร่ และจะอธิบายให้เราฟังอย่างละเอียดเลยว่า แต่ละราคาเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะคะ เราก็เลือกได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่งบประมาณในการกินของแต่ละคนด้วยนะคะ คะรังนกนะคะ รังนกเขาคุณภาพดีนะคะ ก็มีหลายหลายเกรดให้เราเลือกเลือกสรรนะคะ อ่า เนี่ยมีตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จนเป็นหลักพันค่ะ ที่นี่กินแล้วคือมั่นใจได้เลยว่าเป็นรังนกแท้นะ อันนี้แล้วเขาขายรังนกด้วยค่ะ หูฉลามมาแล้วนะคะที่สั่งไว้ ร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ผักลงไปก่อน ใส่ผักลงไปเลย ผักเขาก็สะอาดนะ นี่น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ ร้านบูรพารังนกนะคะ ก็เข้ามาในถนนแปลงนามนะคะ แล้วร้านเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือค่ะ แล้วก็ตักแบ่งกันได้เลย นะคะ น่ากินเนาะ น่ากินมากค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นทางเลือกนะคะ เพื่อนๆมาเยาวราชนะคะ ลองแวะมาชิมดูค่ะ อ่า นี่น้ำเก๊กฮวยนะคะ เขาก็ยังเป็นน้ำที่อร่อยมากเลยนะคะ น้ำเก๊กฮวยที่นี่แบบไม่ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ กำลังดี นี่เด็ดมากเลยค่ะ รังนกในมะพร้าวอ่อนค่ะ อร่อยมาก เมนูนี้ขอบอกนะคะ รังนกในมะพร้าวอ่อน แล้วเขาก็เสิร์ฟพร้อมกับแปะก๊วยแล้วก็ น้ำผึ้ง อ่า นี่แปะก๊วยนะคะ น้ำผึ้งก็น้ำผึ้งแท้ค่ะ ได้ความสะอาดบรรยากาศดีนะคะ อาหารรังนกและทั้งรังนกแล้วก็หูฉลามนะคะ เราก็มั่นใจได้ในคุณภาพ ทานกันตรงนี้เลยค่ะ อันนี้น้ำหล่อฮั่งก๊วยนะคะ ที่เขามาเสิร์ฟนะคะ นี่หล่อฮั่งก๊วยร้อน ชอบมากนะคะ กินไปหลายแก้วเลยค่ะ อ่า นี่เก๊กฮวยร้อนนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวเยาวราชนะคะ เชิญชวนนะคะ บูรพารังนกค่ะ อยู่ในถนนแปลงนามนะคะ เชิญชวนนะคะ บูรพารังนกค่ะ